ผมเคยมาแสดงน้ำใส่ชุดทหาร
ใส่สูททหาร
ครับ
ตอนนี้เป็นเป็นหยังรับรับรับยศเป็นหยังตอนนี้
เดี๋ยวนี้เป็นให้เป็นจ้ากัน
เป็นจ่าก่อน
ใส่งานสั่งศพกัน
โอ้
แล้วก็ดีมา
แล้ว วันนี้ตอนนี้ตอนนี้มานอกเครื่องแบบเป็นบ่นี่
กับอารัตมันเอาเครื่องแบบครับ
แม่นบ่
ครับผมมาเต็มยศเลย
ถ้าสมมติว่าเขาเป็นทหารนี่เขาต้องเข้มแข็งเด้
เข้มแข็งอดทน
เขาต้องหู้ซ้ายหู้ขวา
อืมมันผู้ยางอุ้ม
เอาลองลองเดี๋ยวสมมติว่าไอ้เป็นไอ้เป็นผู้บังคับบัญชาการ
อุ้ม
ที่สั่ง
อุ้มทหารก็อุ้มอย่างนี้ก็ได้
เออทั้ง เออเอาลองมาเอาทั้งหมดแถวตรงเอาเฮ็ดจังไหน
หางหางหาง หางเที่ยง
ทั้งหมดแถวตรง
โอ้โอ้เกี่ยวว่าเกี่ยววุฒ
ฮึบซ้ายหัน ฮึบ ขวาหัน ฮึบ วันทยาหัต ฟับ ยึดพื้นห้าทีลองเฮ็ดเบิ่งเอา
ก็เห็นครับผมให้พระท่านได้
เอาลองเฮ็ดยึดพื้น
มือน้ำตกกัน
มือน้ำตก
น้ำตกใช่ไหมอันตราย
สิมาเปิดงานแม่นบ่
เปิดงานครับผม
ต้องมารักษาความปลอดภัยเด้
ครับผม
โอ้สุดยอดอีหลีอันนี้
อันนั้นเศร้านะครับ
ได้หยังนะ ฮะ
ขอเศร้าเลย
ขอจากเศร้าโอ้ยจังได้เห็นหน้ากันขอเงินโหลด เดี๋ยวท่านขอจากเศร้าต้องมานี่มาสัมภาษณ์ซะก่อนขึ้นมาพี่
โชคดีเจ้าจะเป็นเรื่องเงา
ท่านจ่า
ของอาย
เออมาพี่มาร้องเพลงอยู่นี่
พญานาคบ่จุดบั้งไฟ มีแต่พลายสุดคำเอ็นขวัญ
อืมอืมเอามันจบ
ขอโทษล่วงหน้าที่อายบ่กล้าเข้ามาร่วมงาน ยานเมาหากใส่ผ้าขวัญ สิเอาเลิกนั้นเป็นวันเหตุใจ
เยี่ยม
สิบห้าคำเดือนสี่
เอาให้จบเอาให้จบเล่นสิได้เงิน
ครับ อ๋อ โชคดี เสด็จเจ้า ก็จำได้เพียงว่าอะไรครับผม
เขาจำเพลงบ่ได้
ต้องถือขาถือตีติดต้องติดคุกของเปรม
โอ้ทั้งติดคุกข้องเปรมติดคุกทหารพร้อม
นี่คุกทหารอีกได้ไง
โอ้ยจังสี่แล้วไปทำผิดกฎเพิ่นก็จังสี่แล้วทำผิดกฎระเบียบ ไปหาลัก อัน
มันรักเลย
ลอยออกไปกรมไปหาเล่น
มาห้ามบัลัก
คาราโอเกะไปเข้าหันเขานี่เพิ่นก็จับ
ไปอยู่เมื่อวานตะเวนแดงก็ไปหน่อย
ติดคุกทหารตัว ไปตะเวนแดง
พอเจ้าข้ากันแล้ว
ไปพ่ออีดีเนี่ย
โอ้เจ้าก็เราไปอยู่หันเนาะเจ้าไปใส่กัน
จักแล้วเนาะ โอ้ยคักขนาดเลยนั่งเศร้ามีแห้งก่อนก็ได้จังเมื่อเออ
กินข้าวแม่กินลาบบ่
กินลาบบ่นี่โอ้เขาให้ห่อลาบมานี่บ่
เพิ่นให้หัวลาบมาให้มางานศพดอก
อืม ฮะ
มาแต่งานศพพ่อแดง
งานศพพ่อแดง
เออ
มื้อนี้มีผู้ใดตายแน่
พ่อแดงครับพ่อ พ่อแดงเพื่อกันหา
ก็เลยโชคดีเลยมื้อนี้เห็นบ่
ครับกับ
เลยตูดใส่สองหม่องเลย
กับนายเจริญสอนศรีครับ
อืมไป
พอเล่า
ไปงานศพเพิ่นนี่ไปเฮ็ดอีหยังซอยเพิ่น
ไปเอิ้นสกลางเต้นแน่ล่างล่างถวยแน่เอาเต้น
ไปกางเต็นท์แน่โอ้โอ้
ไปเอา